สวัสดีค่ะ ก็ตามสัญญานะคะที่จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ตัวนมผึ้งไบโอนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไบโอนะคะ สูตร เป็น pure 100% เป็นไบโอ แล้วก็ยี่ห้อนะคะของเขานะคะ ก็คือ จะเป็นยี่ห้อชื่อยี่ห้อ Sunshine นะคะ ตัวนี้เป็นไบโอยังไงนะคะ เราดูที่ฉลากก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเขียนไว้บอกเลยนะคะ ว่าเป็น Bio Royaljelly นะคะ 1,600 มิลลิกรัมนะคะ 100% pure มาในรูปแบบที่มีกล่องนะคะ มีกล่องมาให้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีตารางพลังงานมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งน้อยมากๆนะคะ ที่นมผึ้งเนี่ย จะมีตารางพลังงานมาให้นะคะ ว่ากินต่อเม็ดกินต่อแคปซูลนะคะ จะให้พลังงานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งพลังงานเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมิลลิกรัมเลยนะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่านมผึ้งตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้พลังงานสูงมาก แล้วก็ เขาเขียนไว้นะคะที่ฉลากว่าไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปีนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นนมผึ้งที่ เด็กเล็กๆนะคะที่ 3 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะทดลองทานได้นะคะ ในกรณีที่น้องๆนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรนะคะ คุณแม่ๆก็ไม่ต้องให้ทานก็ได้นะคะ ไม่ต้องทานเพื่อเป็นการบำรุงนะคะ แต่ถ้าน้องเนี่ยเป็นภูมิแพ้นะคะ ที่ไม่ได้แพ้ เกสรดอกไม้ ไม่ได้เป็นหอบหืดนะคะ ก็ สามารถที่จะให้น้องเนี่ยนะคะ ลองเทสดูได้นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือลูกของพลอยนะคะ ก็ให้ทานนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใกล้ๆฉลาก ตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันนะคะ มีอะไรบ้าง นอกจากจะเป็น 100% เพียวแล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะ เจ้าของของเขาเนี่ยเป็นคนออสเตรเลียโดยตรงเลยนะคะ อย่างที่บอก คือข้อดีนะคะของการเป็นเจ้าของของออสเตรเลียเนี่ยก็คือว่าเขานะคะเป็นผู้ผลิตและเป็นเจ้าของที่อยู่ในประเทศในแหล่งวัตถุดิบนั้นๆนะคะ ซึ่งถ้านมผึ้งยี่ห้อไหนนะคะ เจ้าของเนี่ยเขาเป็นออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะขาดไม่ได้เลยที่จะต้องมีสกรีนสแกนอยู่ที่กระปุกนะคะ เพื่อเป็นการตลาดของเขาเลย ตัวนี้กระปุกนะคะ เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในรูปแบบนี้ ตัวนี้นะคะไม่ได้บอกว่ามันเป็นนมผึ้งนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะคะโดยมาตรฐานทั่วไปแล้วนะคะ การที่นมผึ้งเนี่ย 1,600 มิลลิกรัมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเรท 6% นะคะ บางยี่ห้อก็จะไม่บอก เปอร์เซ็นต์ บอกเป็นสารอาหารแทน บางยี่ห้อบอกมิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็จะพอจะคาดเดาได้นะคะว่ามันน่าจะอยู่ในเรท 6% นะคะ ตัวนี้เป็นไบโอ ความไบโอก็คือความเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นธรรมชาติ การผลิตที่เป็นออร์แกนิกสะอาดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ บรรจุเป็นกระปุกทึบ กระปุกทึบแบบนี้นะคะ ก็มีข้อดีนะคะ ตรงที่ว่าเวลาที่มันเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ มันก็จะไม่โดนแสง ก็เป็นการ save ให้นมผึ้งเนี่ยนะคะ มันคงความสดใหม่ได้อยู่ตลอดนะคะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเขาก็ผ่านมาตรฐาน GMP อะไรทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีผล test ออกมานะคะ ว่าตัวนี้เขาไม่มีโลหะหนัก คือทานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีการสะสมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไบโอด้วยนะคะ แล้วก็ ขายมาแล้วนะคะกว่า 10 ล้านเหรียญ นะคะ ทั่วโลก ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปหาข้อมูลนะคะ อยู่ทางพวก eBay Amazon อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเจอนมผึ้งตัวนี้นะคะ ลอง search หาดู แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ราคาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะ แต่ว่าของพลอยนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะ ราคาดีมากๆใน 365 เม็ดนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะทราบนะคะว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ขอให้ทักแชทเข้ามานะคะ ขอให้ทักแชทเข้ามาถามนะคะ เพราะว่าราคาเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นยังไงค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มเลย นมผึ้งตัวนี้นะคะ ลักษณะสีเขาจะเป็นแบบนี้ บรรจุอยู่นะคะ ในแคปซูลใสนี่แหละค่ะ แต่ว่าความนิ่มของเม็ดเขานะคะ ก็กลืนง่าย เม็ดไม่ได้แข็งนะคะ เป็น softgel นะคะ แบบนิ่มหน่อย เม็ดเขาก็จะไม่ได้แบบว่าโหแข็งโป๊กนะคะ ที่แบบว่ากลืนยาก ลักษณะ สีของนมผึ้งนะคะ ก็จะเป็นสีนวลๆอ่อนๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ นี่นะคะ รสชาตินะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ บีบออกมาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ อากาศก็ถ้าอากาศร้อนๆนะคะ มันก็อาจจะเป็นน้ำที่เหลวกว่านี้นะคะ อันนี้เราอยู่ในอากาศที่เย็นเนาะ ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นครีมครีม สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นแคปซูลนะคะ ที่ตัดออกมา แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้แคปซูลเนี่ยเขานิ่มทานง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกินน้ำข้างในมันก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า บางคนนะคะชอบที่จะกัดแล้วก็ทานนะคะ นมผึ้งตัวนี้นะคะ กัดออกมาแล้วก็ทานได้นะคะ ไม่มีความแบบว่าเหม็นหืนน้ำมันหรืออะไรนะคะ นี่นะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ลองชิมดูนะคะ รสชาตินะคะก็จะ มีความมันหอมๆนะคะ อมหวานๆนิดๆนะคะ มันก็คือลักษณะของนมผึ้งเนี่ยแหละค่ะ นมผึ้งแท้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เนื้อสัมผัสรสชาติของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มละมุนนะคะ แล้วก็ไม่มันปาก คือไม่ได้แบบว่ามีความรู้สึกว่าแบบโอ้โห มันไปถึงเพดานลิ้น มันติดเต็มปาก มีความรู้สึกมันแผลบอะไรแบบนั้นเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ย นี่นะคะ เช็ดออกมา กระดาษทิชชู่นะคะ เนี่ยค่ะ นมผึ้งเนี่ยธรรมชาติของเขานะคะ มีความเป็นไขมันอยู่แล้ว นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะไม่ได้มันแบบมีความเป็นน้ำมันสูงอย่างนั้น เป็นไขมันธรรมชาตินะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น นมผึ้งเพียวนะคะ ในรูปแบบซอฟต์เจล อันนี้ เป็นประมาณนี้นะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเทียบกันนะคะ ตัวนี้นะคะ รสชาติเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Healthy Care นะคะ แต่มีความข้นมากกว่า แล้วก็ถ้าเทียบกับ Costa เนี่ยคือมันไปเลย นะคะ มีความมัน มีความน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้คืออย่างตอนนั้นที่พลอย เทส Costa นะคะ คือแบบกินแล้วแบบอย่างที่พลอยบอกนะคะ ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆเนี่ย คือแบบว่าเหมือนแบบน้ำมันทาลิปสติกที่ปากเลยนะคะ เหมือนเราทาลิปมันเลย แต่ตัวนี้ความรู้สึกไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่มีความหอมมันละมุน กลิ่นของ ไขมันที่มันไม่ใช่น้ำมันนะคะ มันเป็นกลิ่นที่แบบ คือถ้าใครทานนมผึ้งเป็นประจำเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นของแบบกลิ่นของ ไขมันผึ้งอะ ประมาณนั้นนะคะ มันจะมีความเป็นรสชาติแบบนั้นผสมอยู่ด้วย ซึ่ง จะบอกว่าก็ชิมมาหลายยี่ห้อนะ คือตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ตัวนี้ถือว่าผ่าน ถือว่ารสชาติดีอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีความมันที่แบบโอ้โหมันแหวะมันสูงนะคะ ก็ตัวนี้ โดยหลักๆแล้วนะคะ บรรจุ 365 เม็ด ตัวนี้ยังไม่ได้มีแบ่งขายอะไรนะคะ เพราะว่าราคาถูกมาก และนมผึ้งเนี่ย แบบมีกล่องทุกอย่างพร้อมหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้านะคะลองไปศึกษาตัวนี้ดูนะคะ ลองเข้าไปตาม eBay อะไรพวกนี้ค่ะ ดูซิว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะคะ แต่บอกว่าของพลอยเนี่ย ราคาเนี่ย คือแบบว่าณวันนี้นะคะ คือราคาเนี่ยแทบคือก็คือแค่ไม่ถึงพันนะคะ ตัวนี้ ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่คุ้มค่านะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะ ซึ่ง ถ้าไม่ใช่พลอยก็ไม่สามารถที่จะขายราคานี้ได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไปดีลกับบริษัทมาเองโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ ออสเตรเลียโดยตรง 100% นะคะ เจ้าของเป็นออสเตรเลีย เป็นน้ำผึ้ง pure 100% Bio นี่นะคะ ตามฉลากเลย 1,600 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาที่ Channel พลอยหรือว่าในเพจได้เลยนะคะ ค่ะ ก็สามารถนะคะที่จะติดตามเข้ามาในเพจนะคะ Vitamin Import for You นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ วิตามินนะคะ แล้วก็วิตามินนั่นแหละค่ะ แล้วก็ import นะคะ ที่แปลว่านำเข้านะคะ for แล้วก็ you สำหรับคุณนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆกันอีกที อย่างล็อตนี้นะคะ ล็อตนี้ก็คือแบบหมดอายุนู่นเลยค่ะ 2023 นะคะ ตัวนี้นะคะ ฝาเขาเปิดออกมา เขาจะมีซิปเลยนะคะ ตัวล็อกตรงนี้ ซีลตัวล็อกตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดมาปุ๊บเนี่ย เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมีซีลตรงนี้ทับอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขามีตัว เกลียวล็อก เกลียวล็อกตรงนี้นะคะ มีตัวเกลียวล็อกอยู่แล้ว นี่นะคะ นะ คือเปิดมาปุ๊บก็คือทานได้เลยนะคะ นี่ นะเม็ด เหลืองนวลสวยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำเพื่อแบบว่าส่งออกอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะต้องค่อนข้างที่จะควบคุมคุณภาพกันนิดหนึ่งนะคะ นี่ทานวันละกี่เม็ดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย แนะนำนะคะ ทานเนี่ยวันละ1เม็ดก็พอนะคะ ยกเว้นมีปัญหาป่วยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะทาน2เม็ดก็ได้นะคะ ตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ แล้วใครเนี่ยควรที่จะลองซื้อตัวนี้ไปเทสดูนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็คือตัวนี้ราคาไม่สูงมาก แล้วก็โดสค่อนข้างที่จะเข้มข้น 1,600 มิลลิกรัมนะคะ ราคาเนี่ยจะบอกว่าใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกับ Nature King มากๆเลย นะคะ Nature King เนี่ยจะ 1,000 มิลลิกรัม แล้วก็ Healthy Care 1,000 มิลลิกรัมนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย 1,600 มิลลิกรัม ในราคาที่ดีมากๆนะคะ คือใครที่ไม่ได้ตั้งงบประมาณนมผึ้งเอาไว้เนี่ย ว่าจะทานแบบว่าอย่างไฮโซพรีเมียมนะคะ ก็ถือว่าเอาตัวนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่า เรียกได้ว่าเป็นนมผึ้งที่มันคุ้มค่าเลยนะคะ แล้วก็เห็นผลได้ดี ตัวนี้นะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายชอบคัน ชอบมีสะเก็ด หรือว่าคือ พวกแพ้ต่างๆอะค่ะ นะคะ แล้วก็เคยทานนมผึ้งยี่ห้ออื่นแล้วนะคะ มีสิวขึ้น มีผดขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ แนะนำเอาตัวนี้ไปทานนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรไบโอ คนที่ทานเนี่ยก็คือ อยากหลังจากที่แบบได้ทานแล้วก็คือถ้าผิวพรรณเนี่ยเป็นคนที่ พูดง่ายๆว่าฮอร์โมนแบบ เป็นสิวง่ายกินอะไรอะกินนมผึ้งบางคนนะคะ จะบอกว่ากินนมผึ้งแล้วแบบว่าสิวอุดตันขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ ลองเปลี่ยนมาทานตัวนี้ดูนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามนุษย์แพ้ง่ายนะคะ คิดว่าแบบกลัวจะแพ้อะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็คือลองเอาตัวนี้ไปทานดูนะคะ แต่ว่าในกรณีที่คนที่แพ้เกสรดอกไม้อยู่แล้ว ก็คือทานไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆน้องๆนะคะ ที่แพ้พวกเกสรดอกไม้หรือเป็นหอบหืดนะคะ ไม่ว่านมผึ้งจะเกรดพรีเมียมแค่ไหนนะคะ คุณก็ทานไม่ได้นะคะ เพราะว่า นมผึ้งเนี่ย มันทานไม่ได้สำหรับคนที่เป็นหอบหืด แล้วก็คนที่แพ้เกสรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มข้นและที่สำคัญตัวนี้มันเป็นเพียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ เขาเรียกว่ายังไงอะแพ้ไอ้พวกแพ้ง่ายเนี่ยแหละค่ะ ก็ลองเลือกตัวนี้ไปทานดู คุ้มค่า คุ้มราคา บอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มจริงๆนะคะ คุ้มในขณะที่ โดสของมัน 1,600 มิลลิกรัมนะคะ อยู่ในเรทประมาณเนี่ย 6% แล้วราคานี้นะคะ แล้วเป็นไบโอ นะคะ แล้วไม่ได้แบบว่าเป็นราคาที่แบบสูงเวอร์ แต่ถามว่าตัวนี้พรีเมียมไหม พรีเมียมแบบโห high quality ที่สุดในท้องตลาดไหม ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ขนาดนั้น เดี๋ยวจะไปพูดกันอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตัวพรีเมียม ที่สุดในท้องตลาดที่สามารถที่จะหาเจอได้ในตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจอย่างที่บอกนะคะ ทักเข้ามาที่เพจ Vitamin Import for You หรือว่าจะเป็นทักไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอจะขึ้นเอาไว้ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็จะขึ้น ไลน์ช่องทางการติดต่อนะคะ ที่ร้านเนี่ยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ว่าก็จะมีค่าบริการนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีค่าส่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการเก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้านเนี่ย สามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ แล้วก็บอกที่อยู่ได้เลย ไม่ยุ่งยาก แล้วก็สามารถส่งสินค้าให้ได้เลย ควรเก็บไว้ในตู้เย็นไหมตัวนี้ คิดว่าควรค่ะ ควรเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ ทานตัวนี้นะคะ นอกจากจะเรื่องผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะสรรพคุณทั่วไปนะคะของนมผึ้งนะคะตัวนี้นะคะก็คือ ทานแล้วนะคะลดอาการอ่อนเพลียช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียนะคะเพราะว่านมผึ้งเนี่ยจะมีวิตามิน B ค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วก็เขาจะมีช่วยในเรื่องระบบประสาทแล้วก็บางทีเนี่ยคนที่มีอาการแบบว่าเริ่มนะคะที่จะปวดตามข้อปวดตามกระดูกอะไรพวกนี้ค่ะนมผึ้งเนี่ยช่วยได้เขามีแคลเซียมในธรรมชาติของตัวเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มี HDA โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคะนมผึ้งก็คือ เขาจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะคะชะลอวัยอะไรต่างๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยที่ทานนมผึ้งนะคะก็รู้สรรพคุณของนมผึ้งอยู่แล้วนะคะช่วยนะคะบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนนะคะอันนี้ค่ะจะต้องทานไปสักระยะหนึ่งนะคะนมผึ้งเนี่ยเราแนะนำ ทานก่อนนอนนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับไม่สนิทนะคะแนะนำว่าให้ทานนะคะตอนก่อนนอนนะคะจะดีที่สุด ก่อนนอนสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะแล้วก็ทานได้เลยนะคะหรือถ้าใครนะคะที่แบบว่า อ่อนเพลียระหว่างวันชอบอ่อนเพลียระหว่างวันเช้าๆตื่นมาเที่ยงง่วงบ่ายๆง่วงอย่างเงี้ยค่ะไม่มีความสดชื่นระหว่างวันประมาณนั้นนะคะก็ทานนะคะหลังอาหารเช้าแนะนำนะคะว่าควรจะทานหลังอาหารหรือไม่ใช่ตอนที่แบบท้องว่างจัดๆท้องว่างจัดๆก็หมายถึงว่านอนแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินเลย นมผึ้งนะคะมันเป็นอาหารเสริมในกลุ่มวิตามิน B เข้มข้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกยี่ห้อนะคะ จะนะคะไม่ค่อยแนะนำให้ทานตอนท้องว่างมากๆเพราะว่ามันอาจจะมีอาการคลื่นไส้ผะอืดผะอมอย่างตัวพลอยเนี่ยเป็นนะคะตัวพลอยเป็นเพราะว่าลูกค้าบางคนก็บอกว่าเป็นแต่พอพลอยบอกว่าให้ทานช่วงหลังอาหารหรือว่าช่วงที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะหรือทานก่อนนอนลูกค้าก็จะไม่เป็นนะคะคนละอาการกับแพ้นะคะถ้าทานแล้วแพ้เนี่ยนมผึ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีอาการแบบคันนะคะมีผดมีผื่นนะคะมีผื่นขึ้นนะคะตามข้อพับอะไรพวกนี้ค่ะอาการเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าอย่างที่เคยแบบว่าขายมานะคะคนที่แพ้เนี่ยก็จะไม่เคยได้แบบถึงขนาดแบบว่ารุนแรงนะคะเพราะว่ากินเข้าไปนิดนึงอะค่ะก็จะรู้เหมือนเราแพ้อาหารชนิดนึงอะค่ะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พอก็ต้องขอเตือนคนที่ ไม่รู้ว่าตัวเองแพ้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจทานนมผึ้งเนี่ยข้อห้ามเขาเลยนะคะก็คือคนที่แพ้เป็นหอบหืดนะคะทานไม่ได้มันจะกระตุ้นให้คุณมีอาการแพ้มากขึ้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ตัวนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะคะเพราะว่า ยังไงเนี่ยมันก็เราก็พรีเซนต์สรรพคุณกันหมดแล้วนะคะใครที่สนใจก็นั่นแหละค่ะตามทักเข้ามาตามช่องทางที่พลอยจะบอกเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะคะในคลิปต่อไปนะคะกับตัวนมผึ้งนะคะเกรดพรีเมียมค่ะ